ช่วงเวลาที่เศรษฐกิจฝืดเคืองอย่างเช่นในเวลานี้ อาจเป็นหนึ่งในบททดสอบที่ยากที่สุดในชีวิตของใครหลายๆคน ไม่ว่าจะหันไปทางไหน ก็พบแต่คำบ่นว่า คนไม่ซื้อของ เศรษฐกิจไม่ดี ทำมาค้าขายไม่ขึ้น ร้านค้าที่เคยขายดิบขายดี กลับเงียบเหงาเหมือนเสียงของหัวใจที่แผ่วเบาลงทุกที หลายคนเริ่มรู้สึกหมดหวัง เหมือนชีวิตกำลังถูกบีบให้แคบลงเรื่อยๆ จนไม่รู้จะเดินต่อไปทางไหนดี เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เมื่อคนที่เคยเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวัง กลับต้องนั่งมองสต็อกของที่ขายไม่ออก เหลือเพียงเงินติดบัญชีแค่หลักร้อย ขณะที่ค่าเช่าร้าน ค่าผ่อนบ้าน ค่าดูแลลูกหลาน ยังคงเดินหน้าต่อไปไม่รอใคร มันช่างเป็นเรื่องที่เจ็บปวดเหลือเกิน แล้วก็ไม่มีใครที่อยากจะตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ และหากคุณกำลังรู้สึกแบบนี้อยู่ ขอให้คุณจงรู้เอาไว้ว่า คุณไม่ได้อยู่ตามลำพัง ความท้อใจที่เกิดขึ้นไม่ได้แปลว่าคุณนั้นอ่อนแอ และถึงแม้ว่าคุณรู้สึกหมดหวัง มันก็ไม่ได้ผิดอะไร เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ คือสิ่งที่คนทุกๆคนต้องเจอ เมื่อเผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่ หลายคนล้มลง ไม่ใช่เพราะเขาไม่ได้พยายาม แต่เพราะโลกมันหนักเกินกว่าจะยืนไหวได้ด้วยแรงของคนคนเดียว แต่ในความเงียบ ในความมืดมนของความรู้สึกพ่ายแพ้ มันอาจกำลังซ่อนบางสิ่งบางอย่างไว้ให้เราได้เรียนรู้ ว่าแม้นจะไม่เหลืออะไรเลย แต่สิ่งหนึ่งที่เรามีอยู่เสมอก็คือ หัวใจของเราเอง หัวใจที่ยังเต้นอยู่แม้นจะเหนื่อยล้า หัวใจที่ยังคิดหาทาง แม้นจะถูกปฏิเสธซ้ำซากไปมา หัวใจที่ยังฝัน แม้จะถูกโลกบอกว่า พอได้แล้ว การมีชีวิตอยู่ต่อในวันที่โลกไม่ใจดีกับเราเลย มันไม่ใช่เรื่องที่ง่าย แต่มันคือความกล้าหาญในรูปแบบหนึ่ง บางที เราไม่จำเป็นต้องคิดหาทางรวยในทันที ไม่จำเป็นต้องพุ่งทะยานไปสู่ความสำเร็จเหมือนคลิปใน YouTube แค่ลุกขึ้นมาแต่งตัวตอนเช้า หายใจลึกๆ และบอกกับตัวเองว่า วันนี้ฉันจะไม่ยอมแพ้ แค่นั้นก็เพียงพอแล้วสำหรับการเริ่มต้นใหม่ ในสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ บางครั้งสิ่งที่พังไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชี แต่เป็นกำลังใจของคนธรรมดาคนหนึ่ง ที่กำลังสู้เพื่อความอยู่รอด และเราต้องซ่อมกำลังใจนั้นก่อน ที่จะซ่อมแผนธุรกิจของตัวเอง คุณอาจเคยเป็นคนที่เก่งมาก เคยขยัน เคยมีเป้าหมาย แต่ไม่เป็นไรเลย ถ้าวันนี้คุณจะรู้สึกเหนื่อย คุณมีสิทธิ์ที่จะพัก มีสิทธิ์ที่จะร้องไห้ มีสิทธิ์ที่จะรู้สึกว่าชีวิตมันไม่แฟร์ เพราะมันก็ไม่แฟร์จริงๆ แต่ขออย่าหยุดที่จะเชื่อในตัวเอง เศรษฐกิจอาจจะดีขึ้น หรือแย่ลงตามวงรอบของโลก แต่ตัวคุณคือสิ่งเดียวที่คุณควบคุมได้ คุณควบคุมได้ว่า คุณจะลุกขึ้นมาอีกครั้งไหม จะลองขายแบบใหม่ไหม จะเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมไหม จะเอาความล้มเหลวของวันนี้มาเป็นบทเรียนหรือปล่อยให้มันกลืนกินคุณไป ชีวิตไม่ใช่การแข่งขันกับใคร แต่มันคือการซื่อสัตย์กับตัวเอง ว่าเราได้พยายามเต็มที่แล้วหรือยัง แม้จะขายของไม่ได้ในวันนี้ ก็ใช่ว่าจะไม่มีลูกค้าอีกตลอดไป แม้จะล้มเหลวกับอาชีพหนึ่ง ก็ยังมีอีกหลายพันหนทางให้คุณได้ลอง และแม้จะถูกมองว่าไม่ประสบความสำเร็จ แต่คุณก็ยังมีค่ามาก ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่ยังหยัดยืนอยู่ อย่าเชื่อใครที่บอกว่า คุณต้องสำเร็จเท่านั้นถึงจะมีค่า เพราะคนที่ล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ คนที่ยังไม่ยอมแพ้ต่างหาก คือคนที่แกร่งที่สุด และถ้าในวันนี้คุณรู้สึกแย่ จนไม่อยากลุกออกจากเตียง อยากให้คุณรู้เอาไว้ว่า การที่คุณอยู่ตรงนี้ กำลังฟังข้อความนี้ ก็เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่าคุณยังไม่ยอมแพ้ เพราะคนที่ยอมแพ้ จะไม่หาคำปลอบใจให้กับตัวเอง แต่การที่คุณยังพยายามที่จะเข้าใจ ยังอยากหาหนทาง ยังอยากที่จะเดินต่อ นั่นก็คือชัยชนะเล็กๆที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินแล้ว ขอให้คุณลองหายใจเข้าลึกๆอีกครั้ง ลองนั่งนิ่งๆ แล้วถามหัวใจของตัวเองว่า ฉันยังอยากที่จะเดินต่อไปไหม ถ้าคำตอบ คือใช่ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม แค่นั้นก็เพียงพอแล้วที่จะเริ่มต้นวันใหม่ อย่าประเมินค่าของตัวเองต่ำเกินไป เพียงเพราะยอดขายของคุณไม่ดี อย่าปล่อยให้สภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ มากำหนดว่าคุณไม่มีคุณค่า เพราะว่าคุณยังมีความฝัน มีความรัก แล้วก็มีคนที่รอให้คุณนั้นกลับมายิ้มได้อีกครั้ง และจงจำเอาไว้ บางครั้ง แสงที่เราเฝ้ารอ ก็ไม่ได้มาจากข้างนอก แต่มาจากภายในหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ของเรานี่เอง หากคุณชื่นชอบบทความดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกด Subscribe ด้วยนะคะ